กศน.การศึกษาตลอดชีวิตเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัด สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนิตาผู้ดัดครูกศน.ตำบลในเมืองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเดชาธรนวลแหยมครูกศนตำบลบ้านโคนครับ สวัสดีครับครูเปิ้ล
สวัสดีค่ะคุณเต้คะเป็นยังไงบ้างคะ2-3วันที่ผ่านมานี้ได้ติดตามข่าวบ้างหรือเปล่าคะ
ติดตามข่าวอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดกลับมาระบาดที่ประเทศไทยของเราอีกแล้วครับครูเปิ้ลแล้วครูเปิ้ลมีวิธีการป้องกันตนเองอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันตนเองให้ห่างจากเชื้อนะคะไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าเชื้อโควิดนะคะทำได้ข้อแรกเลยนะคะก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็การใช้เจลล้างมือหรือว่าใช้สบู่ล้างมืออยู่เสมอค่ะคุณเต้คะล้างมือนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราล้างมือนะคะเวลาที่เราเข้าใช้บริการในสถานที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะสถานที่ราชการตลาดเป็นต้นนะคะเราก็ควรที่จะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปนะคะแล้วก็ทำการลงทะเบียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนจะมานำเรียนรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะของกศน.อำเภอพิชัยให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะกิจกรรมแรกเป็นอะไรคะคุณเต้
ครับกิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมการดำเนินงานจากการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับกศน.อำเภอพิชัยดำเนินการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2563 ครับ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอพิชัยดำเนินการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ พื้นที่อำเภอพิชัยทั้ง 11 ตำบล โดยรับสมัครนักศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือการเข้ารับการทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-exam นะคะประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 วันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 กศน.อำเภอพิชัย นำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ณ ศูนย์สอบ กศน.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับและก็อีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับการดำเนินการตรวจไขว้นักศึกษาที่จะจบภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ครับในวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นางสาวบุญเรืองจันทร์พรหม นายเดชาธรนวลแหยม ครูกศน.ตำบล และนางสาวสุนิสามั่งเงิน ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.อำเภอพิชัย ดำเนินการตรวจไขว้ของนักศึกษาที่จะจบภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ณ กศน.อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์
สำหรับกิจกรรมการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มผู้สูงอายุตำบลคอรุมค่ะ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นางสุวิรัตน์คำมุ้ยครูอาสาสมัครกศน.อำเภอพิชัย พร้อมด้วยนายเดโชอ่อนศรีบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพิชัย และนางสาวพิชยากรถมอิน ครูกศน.ตำบลคอรุม เข้าร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์
กิจกรรมต่อไปกิจกรรมการดำเนินงานด้านบุคลากร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอพิชัย ดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากรกศน.อำเภอพิชัย ประจำปีงบประมาณ 2564 ครับ ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นายบุญชัยพุกใหญ่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอพิชัย ดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากรกศน.อำเภอพิชัย ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมเขาค้อทะเลหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์
สำหรับกิจกรรมที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้าร่วมการรับฟังมอบนโยบายและแนวทางการบริหารราชการ แก่หัวหน้าส่วนราชการ วันที่ 5 พฤศจิกายน นายบุญชัยพุกใหญ่ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัย เข้าร่วมรับฟังการมอบนโยบาย และการบริหารราชการแก่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยนายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ณ หอประชุมอำเภอพิชัย เข้าร่วมตรวจสถานที่เล่นการพนันชนไก่ ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอพิชัย วันที่ 11 พฤศจิกายน นายบุญชัยพุกใหญ่ ผู้อำนวยการกศน.เข้าร่วมตรวจสถานที่เล่นการพนันชนไก่ 4 แห่ง ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอพิชัย เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ณ สนามชนไก่ตำบลในเมือง ตำบลคอรุม ตำบลท่ามะเฟือง และตำบลบ้านโคน เข้าร่วมกิจกรรมสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 16 พฤศจิกายน กศน.ตำบลบ้านโคน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคน นำกลุ่มอาชีพทำไส้กรอกเมืองพิชัย เข้าร่วมกิจกรรมงานสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลวังกะพี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์
บุคลากรกศน.อำเภอพิชัย เข้าร่วมกิจกรรมอำเภอพิชัยยิ้มเคลื่อนที่ ออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชนตำบลบ้านดารา ในวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 บุคลากรกศน.อำเภอพิชัย เข้าร่วมกิจกรรมอำเภอพิชัยยิ้มเคลื่อนที่ ออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชนตำบลบ้านดารา โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมสาธิตอาชีพ ณ วัดวังสำโม หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านดารา อำเภอพิชัย กศน.อำเภอพิชัย ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนอำเภอพิชัย ในวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัยมอบหมายให้ นายนพดลผู้ดัด ครูผู้ช่วย ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนอำเภอพิชัย ณ หอประชุมอำเภอพิชัย กศน.อำเภอพิชัย เข้าร่วมเสวนาแผนการพัฒนาบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ในวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นายบุญชัยพุกใหญ่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัย เข้าร่วมเสวนาแผนการพัฒนาบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ณ บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก หมู่ที่ 9 บ้านห้วยคา ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย
สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กศน.อำเภอพิชัย เข้ารับมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2563 ค่ะ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 นายบุญชัยพุกใหญ่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิชัย เข้ารับมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์
สุดท้ายนี้สรุปรายงานผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอพิชัย ประจำเดือนพฤศจิกายน มีเพียงเท่านี้ครับ
กศน.อำเภอพิชัยขอขอบคุณภาคีเครือข่าย ผู้บริหาร ตลอดจนบุคลากรทุกคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกโครงการ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ